จากนี้ไปนะครับจะเข้าสู่ขั้นตอนการสร้างฟอร์มจากด้านซ้ายมือที่เรามีการออกแบบกันเอาไว้ แล้วก็ก่อนหน้านี้เนี่ยเรามีการสร้าง SharePoint List 1 ชื่อที่ชื่อว่า Survey ขึ้นมา แล้วก็ add คอลัมน์ทั้ง 5 คอลัมน์นี้ลงไปนะครับ จากนั้นเนี่ยในวิดีโอนี้เราจะทำการสร้างฟอร์มนี้ลงไปใน Power Apps นะครับ เรามาเริ่มสร้างกันเลยดีกว่าครับ ก่อนอื่นผมจะขอคลิกตัวหน้าจอของ Power Apps ให้เต็มก่อนนะครับ แล้วก็ เข้าใจว่า ประมาณนี้ ทุกคนน่าจะเห็นชัดและไม่ได้เล็กเกินไปนะครับ การสร้างเริ่มต้นจากการกดไปที่ Home นะครับ เมนู Home ด้านซ้ายมือของเรานะครับ หรือจะไปที่ Apps ก็ได้ ด้านบนจะมี เขียนเป็นเครื่องหมายบวกเป็นสัญลักษณ์เครื่องหมายไอคอนเครื่องหมายบวกครับ New Apps เวลาเราคลิกลูกศรชี้ลงมาข้างล่างก็จะมีตัว Canvas Model Driven แล้วก็ตัวเว็บไซต์เหมือนกันนะครับ หรือจะไปที่ Create ก็ได้ ที่ Create เนี่ยก็จะคล้ายๆกับ Home นะครับ สังเกตดีๆนะฮะ Home ก็จะมีส่วนนี้ แล้วก็ด้านอื่นๆนะครับ ส่วน Create เนี่ยก็จะเน้นไปในส่วนการ Create โดยตรงนะครับ แล้วก็จะไปที่ Blank App เหมือนกัน ก็จะเด้งขึ้นมาเป็นหน้าจอที่มีข้อมูลคล้ายๆกัน จริงๆว่าเหมือนกันเลยนะครับกับหน้าของ Home เนาะ คราวนี้ผมขอกลับไปที่หน้า Home นะ คลิกที่เมนู Home นะครับ จากนั้นกด Blank App เราจะเริ่มสร้าง Canvas App กันนะครับ กด Canvas App ได้เลยครับ เวลาเรากดแล้ว ตัวระบบจะโชว์ หน้าตาแบบนี้ให้เรานะครับ เป็น Canvas App from Blank นะครับ จะมี format อยู่ 2 ส่วน ส่วนบนเป็น App Name นะครับ เราก็ตั้งชื่อว่าแอปชื่อว่าอะไร โดยปกติแล้วตั้งชื่อแล้วจะไม่ให้ซ้ำกัน นะครับ ก็เราจะมาเปลี่ยนชื่อที่หลังก็ได้นะครับ แต่แนะนำให้ควรจะต้องตั้งชื่อให้เหมาะสมซะตั้งแต่แรก นะครับ เปลี่ยนได้ครับนะครับ ส่วน format เนี่ยจะมีส่วนของ Tablet กับส่วนของ phone ผมขออธิบายให้ชัดเจนยิ่งขึ้นนิดนึง ตัว Tablet เนี่ยคล้ายๆกับเหมือนกับเราใช้จอหน้าจอที่มันใหญ่ๆ Tablet จะเป็นจอใหญ่เนาะประมาณสัก 10-12 นิ้วในยุคปัจจุบันนี้นะครับ แล้วก็เราสามารถที่จะเอาไปใช้บน โน้ตบุ๊กคอมพิวเตอร์ของเราที่มีหน้าจอตั้งแต่ 12 นิ้วไปจนมากกว่านั้น มันก็จะขยายเป็นแบบหน้าจอในลักษณะแบบนั้นให้นะครับ ใน Survey Form ที่ผมจะสร้างเนี่ย ผมจะสร้างเป็นรูปแบบของ phone นะครับ ทำไมต้องสร้างเป็นรูปแบบของ phone เพราะเดี๋ยวผมทำแล้วผมจะไปโชว์ หมายถึงว่าจะเอาตัว Survey Form เนี่ยไป run โชว์ บนคอมพิวเตอร์ด้วย โน้ตบุ๊กของผมเนาะ แล้วก็ บนมือถือที่ผมจะลง Power Apps ตัวนี้แล้วก็แสดงให้ทุกคนเห็นได้ว่ามันสามารถเอาไปใช้บนมือถือของเราได้ด้วยนะ มันค่อนข้างสะดวก นะครับฉะนั้นการออกแบบหน้าจอตั้งแต่แรกเลยเป็นส่วนสำคัญ นะครับ ผมจะเลือกเป็น phone นะ คราวนี้นะครับเรามาตั้งชื่อแอปพลิเคชันกันดีกว่า ณ ปัจจุบันผมใช้ตัว Survey Form เนาะ URVEY ผมก็จะตั้งชื่อเป็น Survey Form นะ ผมใส่เวอร์ชันเข้าไปด้วยนะครับ เป็น v1 แล้วกันนะครับ เพื่อให้เข้าใจได้ชัดเจนว่าตัวนี้เป็น Survey Form เวอร์ชัน1 เลยนะครับ หลังจากใส่ชื่อ App Name แล้วเลือก Format เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ทำการกด Create ได้เลย ผมกดแล้วครับ แล้วก็รอสักครู่นะครับ จนกว่าเขาจะทำการสร้างหน้าจอ เหมือนกับเป็นเครื่องมือหน้าจอเครื่องมือต่างๆฮะใน Power Apps ให้เราจนกระทั่งเสร็จนะครับ จากนั้นเนี่ยเขาก็จะโชว์หน้าตาของจอ Power Apps ที่พร้อมจะทำงานให้เราในลักษณะแบบนี้เนาะ ก็จะมีบางท่านนะสำหรับบางท่านที่เคยใช้แล้ว ไปติ๊กบอกว่า don't show me this again ก็คือตัว Windows เนี่ยฮะ ก็อาจจะไม่โชว์ลักษณะแบบนี้เนาะสำหรับบางท่านที่เปิดใหม่ก็อาจจะเจอในลักษณะแบบนี้คล้ายๆผมนะครับ แล้วก็กด skip หรือกด don't show ก็ได้ ผมขอกด skip ไปก่อนนะครับ นี่คือหน้าจอพร้อมใช้งานของตัว Power Apps นะครับ คราวนี้หน้าจอเนี่ยเป็นหน้าจอสกรีนเปล่าๆ ยังไม่มีอะไรเลยนะครับ ถ้าผมกดตรงนี้โดยปกติแล้วมันก็จะซูมให้เราตามขนาดแบบอัตโนมัตินะครับ หรือเราจะกดซูมตรงนี้ก็ได้เข้ามา เพื่อจะให้เห็นหน้าจอที่ชัดขึ้นนะครับ สังเกตดีๆว่าหน้าจอจะเหมือนกับมือถือเป็นแนวตั้งของเรานะครับ ที่เราใช้เล่นแอปพลิเคชันของเรา หรือทำธุระของเรานะครับ ก็จะสะดวกเวลาเราเอาไปเปิดบน Power Apps บนมือถือของเรา เขาก็จะโชว์หน้าตาลักษณะแบบนี้เลยนะครับ เข้าสู่ขั้นตอนการเชื่อมต่อไปที่ SharePoint นะครับ ตัว Power Apps ของเราเนี่ย อย่างที่เราแจ้งกันก่อนหน้านี้นะครับว่าตัว Survey Form ของเราเวลาเราใช้แล้วเนี่ย บุคคลที่ใช้ใช้แล้ว Submit เสร็จปุ๊บเนี่ย มันจะส่งไปเก็บไว้ที่ไหน มันก็คือที่ SharePoint ของเราที่นี่ ตอนนี้ไม่มีข้อมูลอยู่นะครับ เราสร้าง SharePoint Site เราสร้าง SharePoint List ไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ว่าเราจะต้องผูกตัว Power App ตัวนี้ครับ ที่จะสร้างแอปเนี่ย ไปเชื่อมต่อหรือไป Connect เนี่ยเข้ากับตัว SharePoint ที่เราต้องการใช้ก่อน ฉะนั้นเริ่มต้นจากการไปที่เมนูด้านซ้ายมือก่อนนะครับ ด้านซ้ายจะมีไอคอนเหมือนเป็นทรงกระบอกนะครับ เขียนว่า Data อยู่นะครับ ถ้าสังเกตจากชื่อผมคลิกตรงนี้นะฮะ ขีด 3 ขีดก็แล้วกันที่ผมจะเรียกนะครับ พอคลิกแล้วเนี่ยมันจะ hide หรือว่าโชว์ชื่อต่างๆตามส่วนที่เขาโชว์ขึ้นมานะครับ ตรงนี้เป็น Tree View นะครับ หมายถึงสกรีนต่างๆ ปุ่มหรือว่า text หรือว่าอะไรก็แล้วแต่ที่เราออกแบบหน้าจอตรงนี้เขาจะมาโชว์ตามรายการตามตรงนี้เลยนะครับ สกรีนนี้ชื่อว่าสกรีนที่1นะครับ เดี๋ยวเราจะมาปรับแต่งเรื่องสกรีนที่หลัง แต่ผมอยากจะแนะนำให้ทุกท่านได้ทำการเชื่อมต่อไปที่ SharePoint กันก่อน ที่ชื่อว่า Survey ตัวนี้นะครับ โดยคลิกที่ Data ตัวนี้ครับ แล้วก็คลิกเลยนะครับ เมื่อเราคลิกที่ตัว Data นี้เรียบร้อยแล้วนะครับ ด้านขวามือก็จะมีหน้าจอขึ้นมาอีกหนึ่งโซนชื่อว่า Data นะครับ ให้เราทำการค้นหาตรงนี้ก็ได้ แต่ว่าณตอนนี้เนี่ยผมอยากให้ทำตามสเต็ปจะเข้าใจง่ายขึ้นนะครับ ข้อ 1 คืออาจจะกดตัว add ปุ่ม add data ตรงนี้ขึ้นมาก่อนนะครับหลังจากกดแล้วก็จะมีอีกหนึ่งหน้าต่างเด้งขึ้นมานะครับ มันจะชื่อว่า select a data source จากนั้นสไลด์ลงมาครับ สไลด์ลงมาจนกระทั่งเจอ connector ตรงนี้นะครับ มันจะมีลูกศรให้กดอีกก็กดเพื่อให้เขาชี้ลงมาแล้วเราก็สไลด์ลงอีกนะครับ ตรง SharePoint ข้างล่างสุดเนี่ยฮะที่เป็นสีเขียวเข้มนะ SharePoint สีเขียวเข้ม เราคลิกเขานะครับ จากนั้นเนี่ย SharePoint ที่เรามีอยู่ใน Microsoft365 เขาเนี่ยก็จะโชว์ให้เราเห็นแบบนี้เป็นชื่อของเราเองเป็นอีเมลของเราเอง ถ้าเป็นตามองค์กร หรือเป็นตามบริษัทต่างๆ ที่มีอยู่หลายๆอีเมลเนี่ยเราต้องสร้าง SharePoint ของเราขึ้นมาก่อน หรือเราจะต้องมีสิทธิ์ที่จะใช้ SharePoint ขึ้นมาก่อนนะครับ แล้วเราสร้างเสร็จเขาถึงจะมีไซต์แบบนี้ให้เรานะครับ ตอนนี้ผมมีแล้ว ผมก็เข้าไปที่ SharePoint ตรงนี้เนาะ ในกรณีที่ไม่มีก็แนะนำให้คุยกับทาง IT หรือบุคคลที่รับผิดชอบในเรื่องการสร้าง SharePoint ให้เรา สร้างไซต์ให้เรียบร้อยก่อน สร้างตามที่ผมแนะนำในวิดีโอก่อนหน้านี้ให้เสร็จก่อนนะครับ ถึงจะมากระบวนการนี้แล้วทำงานโดยไม่ติดขัดอะไร ครับ ขอคลิกอีกรอบหนึ่งครับ Add Data นะครับ แล้วก็สไลด์ลงมาข้างล่างนะ แล้วก็เลือกที่ Connector นะครับ จากนั้นสไลด์ลงมาจนสุดเลย จะเห็นคำว่า SharePoint ที่มีไอคอนสัญลักษณ์ SharePoint สีเขียวเข้มนะครับ เรากดตรงนี้ จากนั้นเราเลือกที่ SharePoint นะครับ ที่เป็นชื่ออีเมลของเรา ของผมก็จะมีอยู่1ตัวนะครับ เมื่อเรากดผมกดเลยนะ เมื่อเรากดแล้วทางขวาเราก็จะมีหน้าจอที่เป็นของ Connect to a SharePoint site ขึ้นมานะครับ ให้เราทำการเลือกSharePoint ที่เราใช้งานอยู่ เช่นของผมเนี่ยเป็น Workshop 1 ใช่ไหมฮะ ผมอาจจะมีมากกว่า1 Share Site ก็ได้ แต่ผมสนใจ Workshop ของผมตัวนี้ ผมก็คลิกตัวนี้เลย ผมคลิกเข้าไปแล้ว ผมจะเห็น list ตัวหนึ่งนะครับ ที่ชื่อว่า Survey ที่ผมสร้างเอาไว้ ผมก็ติ๊กถูก หลังจากนั้นผมกด Connect ไปเลยนะครับ เขาจะทำการเชื่อมต่อให้ ก่อนจะไปต่อนะฮะ ผมอยากกลับไปที่เมนูตั้งต้นในส่วนของ Data นะ ผมขอ cancel ก่อนนะ แล้วก็กดปิดตรงนี้ก่อน ถ้าสังเกตดีๆนะครับ เรากลับไปที่ Tree View นะ แล้วเรากดที่ Data นะครับ สังเกตนะครับ ส่วนด้านล่างก็เป็นส่วนด้านล่าง หมายถึงด้านหน้าซ้ายมือของเราที่เป็นเมนูฮะ เราก็มาที่นี่ก็ได้เป็นช่องทางแรกนะครับ กดที่ปุ่มนี้ก็ได้ หรือจะกดที่ปุ่มลูกศรนี้ก็ได้ ลูกศรชี้ลงที่ Add Data นะครับ ที่มีสัญลักษณ์บวกเนี่ย เห็นเป็นไอคอนบวกครับ ก็ได้ กดตรงนี้ฮะ มันจะไปในช่องทางเดียวกันเลย หมายถึงไปในสถานที่ที่เราจะไปสร้างเขาเหมือนกันเลยนะครับ ขอปิดตัวนี้ก่อนนะครับ โอเคครับ นะครับ หลังจากนั้นเนี่ยผมพยายามจะบอกว่านอกเหนือจากที่เมนูซ้ายมือแล้วเนี่ยด้านบนก็จะมีด้วยว่า add data ตรงเนี้ย มันก็เข้าถึงได้นะ add data เห็นไหมฮะ data ไปที่ connector ก็จะเจอ SharePoint เหมือนกัน เวลาเรากด SharePoint ก็จะโชว์ SharePoint ของเราเหมือนกัน เวลาเราเลือก SharePoint ก็จะไปโชว์ ไซต์ต่างๆที่เรามีเหมือนกัน แล้วก็เลือก Workshop 1 ของเราได้ เลือก List ของเราได้ แล้วก็กดสร้างได้นะครับ ทีนี้ ผมขอสร้างหมายถึงว่าเชื่อมต่อ connect ตรงนี้ด้านล่างนะฮะไปที่ Survey เลยก็แล้วกันนะครับ เพราะว่าผมพยายามจะบอกช่องทางต่างๆ ที่เชื่อมต่อได้ให้ทุกคนได้ทราบนะครับ ว่ามีช่องทางไหนบ้าง เอาคร่าวๆก็ 2 ที่นะฮะก่อนละกันนะครับ กด connect นะครับ พอกด connect แล้วนะครับ สังเกตทางด้านซ้ายมือนะครับ เขาจะเริ่มมี SharePoint list ที่ชื่อว่า Survey ซึ่งใน Workshop นี้ผมใช้คำว่า Survey นะ โชว์มาให้เราแล้ว ตัวนี้เนี่ยมันหมายถึงว่า Power Apps ที่ชื่อว่า Survey Form Version 1 เนี่ย ได้ทำการเชื่อมต่อไปที่ SharePoint ที่ชื่อว่า Survey ตรงนี้แล้ว นะครับ จากนี้เดี๋ยวผมจะสาธิตวิธีการสร้าง ตัวฟอร์มขึ้นมานะครับ ตามที่เราออกแบบก่อนหน้านี้นะครับ เดี๋ยวเราจะกลับไปที่เมนู Tree View กันนะครับ ผมจะปิดตัวหน้าต่างที่ชื่อว่า Data นี้ก่อนนะครับ จากนั้นกลับไปที่ Tree View นะครับ ตัว Tree View เนี่ย เริ่มต้นอย่างที่เรามีการเข้าถึงที่นี่ครับ เขาจะสร้างตัวสกรีน 1ให้เราอัตโนมัตินะครับ ผมแนะนำให้ทุกคนนะครับ ไม่ต้องทำตามก็ได้ แต่มันเป็นขั้นตอนที่คิดว่าควรจะต้องทำเอาไว้เพื่อไม่ต้องเสียเวลาในการเข้ามาถึงตรงนี้ใหม่นะครับ วิธีการก็คือไปด้านบนขวานะครับ มันจะมีปุ่ม Save อยู่ ปุ่ม Save นี้ใช้ในกรณีที่เราทำงานคืบหน้าแล้วเราก็ Save นะครับ เขาก็จะ save ให้เราสมมติถ้าผมกดไปเลยว่า Save นะครับ เขาจะทำการ save ให้เราก่อน จนเรียบร้อยนะครับ แล้วก็เราสามารถที่จะ Public ในกรณีที่เรา พร้อมใช้งานแล้วก็ได้ แต่ณที่นี้เรายังไม่ได้พร้อมใช้งาน หมายถึงแอปพลิเคชันของเรายังไม่พร้อมใช้งาน เราก็ไม่จำเป็นต้องกด Public ปุ่มนี้นะครับ ปุ่มที่เราจะ ใช้งานในปุ่มถัดไปนะครับ ก็คือปุ่ม Play ปุ่มนี้เนี่ยผมขอแนะนำปุ่มคร่าวๆก่อนละกันนะครับ อะไรที่มันจำเป็นต้องใช้ใน Workshop นี้ก่อนละกัน ปุ่ม Play เนี่ยเป็นเหมือนกับ Preview App อะครับ กดฟังก์ชัน หมายถึง F5 ก็ได้ หรือจะกดตรงนี้ก็ได้ เช่นผมกดไปเลย เขาก็จะโชว์หน้าจอ interface ที่เราจะ สร้างหรือสร้างแล้วอยากจะดูว่าหน้าจอเป็นยังไง ให้เราแบบนี้ แต่ตอนนี้ผมไม่ได้ทำอะไรเลย หน้าจอก็ยังขาวว่างเปล่าแบบนี้นะครับ ฉะนั้นเวลาเราจะปิดเราก็กดเครื่องหมายกากบาทตรงนี้นะครับ close preview mode ตรงนี้หรือกด escape ก็ได้ ผมกดกากบาทนี่แหละ กดแล้วครับ เวลากดแล้วก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ เมนู Tree View Insert Data ทั้งหลาย ชื่อมันยาวไปเนาะ ผมก็เลยขอกดขีด 3 ขีดนะครับ เรียกง่ายๆกันแล้วกัน เราก็กดเพื่อจะหายชื่อไป ทำให้มีพื้นที่ในการสร้างในการทำงานของผมมากขึ้นนะครับ คราวนี้เราเริ่มจากการเปลี่ยนชื่อสกรีนก่อนก็แล้วกันนะครับ เราดับเบิลคลิกเลยครับ เวลาดับเบิลคลิกเอาใหม่นะครับ ดับเบิลคลิกตรงนี้จะมีไฮไลท์สีน้ำเงินนะครับ ถูกไฮไลท์ที่ชื่อสกรีน1เอาไว้ เราเปลี่ยนชื่อแบบนี้ก็ได้ หรือเรากดที่จุดๆๆตรงนี้ครับ แล้วก็กด rename ก็ได้นะครับ เหมือนกัน เราก็จะเปลี่ยนสกรีน1เนี่ยเป็นคำว่า survey screen ละกัน underscore กันแล้วกันนะครับ แล้วก็ enter ผมก็จะได้ชื่อ survey form ขึ้นมา เป็น survey screen นะครับ ที่ผมพยายามจะบอกนะ ขึ้นมาครับ การตั้งชื่อสกรีน การตั้งชื่อคอลัมน์ต่างๆ ที่จะเกิดขึ้น หรือสิ่งต่างๆ ที่เราจะออกแบบ มีผลสำคัญในการกลับมาดูย้อนหลัง หรือการส่งต่อให้กับบุคคลอื่นที่จะทำงานต่อจากเรา หรือรับงานจากเราไป หรือลองทำงานเพื่อไปส่งงานกลุ่มคนเหล่านั้นนะครับ เราควรจะต้องตั้งชื่อให้เคลียร์นะครับเนื่องด้วย Workshop นี้เป็น Workshop ที่ผมพยายามจะทำให้ออกมาดูง่าย ผมจะไม่ตั้งชื่ออะไรที่ไม่จำเป็นออกมาเยอะนะครับ แต่ส่วนสำคัญผมจะพยายาม guideline แล้วก็แนะนำทุกๆคนเนี่ยให้เดินไปด้วยกันว่าอันนี้สมควรทำอันนี้ไม่สมควรทำยังไง แต่ว่าโดยพื้นฐานจะพยายามทำให้ง่ายที่สุดแล้วกันนะครับ เราไปกันต่อครับ